ช่วยกันปรับปรุงภูมิทัศน์ตรวจดูจุดเสี่ยงจุดอับบริเวณห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่การทำความสะอาดถนนของตำรวจกองปราบปรามเป็นส่วนหนึ่งในการปรับปรุงภูมิทัศน์ร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความสะอาดห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์ซึ่งสถานที่แห่งนี้จะเป็นที่จัดงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่คืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม นอกจากการปรับภูมิทัศน์กำลังตำรวจจะตรวจดูจุดอับจุดเสี่ยงและจุดล่อแหลมบริเวณสถานที่จัดงานอย่างเช่นบริเวณด้านล่างลานกิจกรรมซึ่งเชื่อมต่อกับลานจอดรถใต้ดินที่ขณะนี้มีการนำรั้วลวดรั้วลวดหนามมาวางเป็นแนวยาวกั้นห้ามเข้าตู้โทรศัพท์รวมถึงถังขยะนอกจากนี้ช่วยตรวจดูกล้องวงจรปิดที่มีกว่า สี่ร้อย ตัวและทำความสะอาดดูสภาพความพร้อมการใช้งานรวมถึงตรวจดูมุมกล้องของภาพมุมภาพของกล้องว่ามีจุดใดบ้างที่บันทึกภาพได้ไม่ทั่วถึงเพื่อนำตำรวจมาประจำหรือว่าดูแลเป็นพิเศษ
จะเห็นว่าตำรวจเราเนี่ยกองปราบเองเนี่ยไม่ได้แต่งเครื่องแบบมานะครับเป็นการแต่งชุด ซอฟต์ๆนะครับเป็นการแต่งชุดที่สามารถเข้าไปหาประชาชนได้นะครับสิ่งที่เราคือเราจะไปรับฟังจากบรรดาพ่อค้าแม่ค้าหรือบรรดารอบปริมณฑลเหล่าๆนี้ว่าเดิมในอดีตเนี่ยบริเวณพื้นที่นี้มันมีข่าวสารอะไรอย่างบ้างนะครับเราก็จะทำข่าวสารแล้วก็หาพื้นที่ที่คิดหรือคาดว่า มันจะมีเหตุหรือไม่มีเหตุก็ตามเนี่ยนะฮะเราจะได้มาจัดกำลังตรงนั้นให้ให้มากขึ้นให้ดูแลความปลอดภัยร่วมกับทางกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ขณะที่ในวันจริงกำลังกองปราบปรามที่มาสนับสนุนกับกองกำลังหลักคือจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลจะมีทั้งในและนอกเครื่องแบบกว่า สองร้อย นายลงพื้นที่ร่วมเพื่อดูแลความปลอดภัยความพร้อมให้ประชาชนที่มาร่วมงานมีความอุ่นใจ ด้านนายวิบูลย์สงวนพงศ์อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเปิดเผยการออกห้ามาตรการหลักสี่มาตรการเสริมลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่ประกอบด้วยด้านการบังคับใช้กฎหมายด้านวิศวกรรมจราจรด้านประชาสัมพันธ์ด้านการแพทย์ฉุกเฉินและด้านกู้ชีพโดยมุ่งเน้นการตั้งด่านตรวจจุดบริการให้สอดคล้องกับความเสี่ยงของแต่ละพื้นที่รวมถึงเข้มงวดกับผู้กระทำผิดกฎหมายโดยเฉพาะพฤติกรรมเสี่ยงสามด้านก็คือขับรถเร็วเมาแล้วขับและไม่สวมหมวกนิรภัย นอกจากนี้ยังเพิ่มมาตรการพิเศษอีกสี่ข้อเพื่อเสริมมาตรการหลักอย่างมีประสิทธิภาพได้แก่มาตรการบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับการควบคุมปัจจัยเสี่ยงที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุมาตรการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาตรการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการตั้งจุดตรวจจุดบริการและมาตรการลดผลกระทบจากถนนเสียหายจากอุทกภัยโดยเน้นหลักที่บริเวณจุดเสี่ยงที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งรวมถึงถนนที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัย นอกจากนี้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยยังได้ตั้งเป้าลดจำนวนครั้งอุบัติเหตุผู้เสียชีวิตไม่น้อยกว่าร้อยละห้าเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของเทศกาลปีใหม่ปีห้าสี่ที่ผ่านมาหรือว่าไม่เกินสามร้อยสี่สิบรายโดยเทศกาลปีใหม่ช่วงต้นปีห้าสี่เกิดอุบัติเหตุจำนวน สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ครั้งผู้เสียชีวิต สามร้อยห้าสิบแปด รายผู้บาดเจ็บ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ราย ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกได้สั่งการให้หน่วยทหารร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมช่วยเหลือประชาชนในการเดินทางและสอดส่องดูแลหากพบผู้ขับรถเมาสุราจะขอให้หยุดพักรถเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางช่วงปีใหม่ ส่วนการจัดสารวัตรทหารร่วมดูแลความเรียบร้อย สี่ร้อยถึงห้าร้อย นายจะเป็นไปตามแผนการปฏิบัติของตำรวจโดยจะเน้นจุดสำคัญทั้งสถานีขนส่งต่างๆสถานที่สาธารณะและสถานที่ที่เป็นสัญลักษณ์ทั้งนี้ยังเห็นว่าการดูแลสถานการณ์ความเรียบร้อยจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือทุกฝ่ายทั้งประชาชนและองค์กรเอกชนต่างๆ
แม้ว่าก่อนหน้านี้สปภ.จะบอกว่าสถานการณ์น้ำท่วมในทุกพื้นที่จะต้องคลี่คลายก่อนปีใหม่แต่ว่าจนถึงขณะนี้ที่ตำบลบางระกำอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมยังเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่มีน้ำท่วมขังอยู่ค่ะชาวบ้านบางคนต้องใช้ชีวิตอยู่บนพื้นไม้ยกสูงท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวเย็นขณะที่ชาวบ้านอีกหลายคนก็ต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตจากที่เคยทำนาทำสวนมาเป็นการหาปลาแทนติดตามได้จากช่วงอย่างท่วมอย่างทุกข์ค่ะ
เกือบหนึ่งเดือนแล้วที่ชาวบ้านคนนี้ต้องอาศัยอยู่บนพื้นไม้ยกสูงเพื่อให้พ้นจากระดับน้ำที่ยังท่วมขังภายในบ้านเสื้อผ้าและข้าวของเครื่องใช้ของคนในครอบครัวอีกห้าคนถูกนำมาเก็บไว้รวมกันไม่เว้นกระทั่งหม้อข้าวเตาไฟก็ต้องยกขึ้นมาทำเป็นห้องครัวชั่วคราว
ไม่เคยเกิดมาไม่เคยตรงเนี้ย ปีที่แล้วท่วมก็ไม่ขนาดนี้ถนนยังไม่ท่วมป้องอยู่ ทีนี้ป้องมาอยู่
เช่นเดียวกับชาวบ้านบางคนที่ยังต้องใช้เรือสัญจรเข้าออกบ้านท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นน้ำที่ท่วมขังนานกว่าพื้นที่อื่นๆทำให้ต้องขาดรายได้ที่จะมาเลี้ยงดูลูกและหลานสาว
ก็เยอะเหมือนกันเสียหาย พวกที่จับที่นอนจมน้ำหมด พวกฟูกพวกอะไรเงี้ยพวกตู้พวกเตียงจมน้ำปล่อยจมน้ำหมดเออ ยังไม่ได้ครึ่งเดือนเลยลมลมหนาวลมมันพัดตึงอยู่นอนในอาศัยก็นอนในโรงของน้องน่ะ เออเพราะนู่นไม่มีใครอยู่เขาไปอยู่นู่นย้ายไปหมด เพราะเข้ามาอยู่เมื่อไม่กี่วันเนี้ย
ขณะที่ชาวนาบางคนต้องปรับตัวหันมาเลี้ยงชีพด้วยการหาปลาเพราะพื้นที่นากว่า ยี่สิบ ไร่และเครื่องมือการเกษตรยังถูกน้ำท่วมเสียหาย
ใหม่ๆให้ลำบากนิดพอแล้วก็ชิน เพราะความเคยชินมีอยู่ เคยท่วมอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ย เคยใช้ชีวิตอยู่ตามตั้งแต่อยู่ตลิ่งชันมันก็ท่วมมีมา ปีสองหกก็อยู่ที่เดินท่วม เออเคยใช้ชีวิตน้ำท่วมมาเรื่อยๆไง อยู่ทั้งไรทั้งนาเหมือนคนกรุงเทพกรุงเทพเขาลำบาก
หลายหมู่บ้านในตำบลบางระกำอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมถูกน้ำท่วมมาตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาแต่ด้วยสภาพพื้นที่ลุ่มต่ำจึงทำให้การระบายน้ำต้องใช้เวลามากกว่าพื้นที่อื่น ในขณะที่องค์การบริหารส่วนตำบลบางระกำยังคงเดินหน้าเร่งสูบน้ำจากคลองมาดันลงสู่แม่น้ำท่าจีนหวังจะให้สถานการณ์กลับสู่ภาวะปกติโดยเร็วและคาดว่าต้องใช้เวลาไม่น้อยกว่าหนึ่งเดือนที่ชาวนาชาวสวนจะได้กลับมาประกอบอาชีพอีกครั้ง จากเพชรกุลทอง Thai PBS รายงาน
จังหวัดชัยนาทนั้นเป็นพื้นที่แรกๆนะคะที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยครั้งใหญ่ตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายนค่ะแต่ว่าปรากฏว่ามีบางพื้นที่อย่างเช่นที่ตำบลท่าฉนวนอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทที่ไม่ถูกน้ำท่วมนะคะถึงแม้ว่าจริงๆแล้วในพื้นที่มโนรมนั้นเป็นพื้นที่หนึ่งที่ถูกน้ำท่วมหนักค่ะสาเหตุที่พื้นที่ของตำบลท่าฉนวนไม่ได้ถูกน้ำท่วมทั้งหมดนั้นก็เป็นเพราะว่าชาวบ้านในชุมชนมีความสามัคคีร่วมมือร่วมใจกันป้องกันน้ำท่วมด้วยการแบ่งพื้นที่บางส่วนให้เป็นพื้นที่น้ำท่วมเพื่อที่จะรักษาพื้นที่ส่วนใหญ่ให้เป็นพื้นที่แห้งติดตามจากรายงานคุณพิมนาราอนุรโนค่ะ
พื้นที่ลาดริมแม่น้ำเจ้าพระยาในตำบลท่าฉนวนอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทในวันนี้กลายเป็นแปลงปลูกข้าวโพดและถั่วลิสงอีกครั้งหลังจากที่พื้นที่ตรงนี้ถูกน้ำท่วมสูงเมื่อสองเดือนที่แล้ว อีกประมาณสองเดือนพวกเขาก็จะสามารถเก็บข้าวโพดไปขายได้ส่วนถั่วลิสงต้องรออีกสามเดือนผลผลิตทางการเกษตรนี้เป็นรายได้เสริมให้กับชาวบ้านในระหว่างที่พื้นที่ริมแม่น้ำยังไม่ถูกน้ำท่วมพวกเขาสามารถปลูกข้าวโพดได้ปีละสามครั้งและพร้อมปรับตัวกับน้ำท่วมทุกปี
ก็มันไม่รู้จะทำอะไรแล้วอะ ธรรมดาก็ต้องปลูกข้าวโพดอยู่
ปลูกมานานยังคะ
นานแล้ว
กี่ปีได้
สี่ปีได้แล้วมั้งจากก็ปลูกข้าวโพดมาเนี่ย
รู้สึกไงคะ
ก็ทำไงได้เขาท่วมยิ่งกว่าเราอะ เราก็ยังสบายใจหน่อย
สบายใจว่า
เพราะว่าเรายังท่วมน้อยเขา
หลังน้ำลดชาวบ้านมารวมตัวกันที่องค์การบริหารส่วนตำบลท่าฉนวนเพื่อรับต้นกล้าพริกและมะเขือเปราะจากมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงนำไปปลูกเป็นพืชผักสวนครัวลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ที่ตำบลท่าฉนวนอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทมีพื้นที่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาระยะทางยาว สิบสอง กิโลเมตรซึ่งบริเวณคุ้งน้ำที่เป็นทางโค้งยาว สาม กิโลเมตรคือจุดเสี่ยงที่น้ำสามารถหลากเข้าท่วมได้ง่ายที่สุด ในตลาดท่าฉนวนที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานั้นเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างต่ำนะคะทำให้บริเวณที่อยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมระดับน้ำสูงประมาณเอวของดิฉันค่ะแต่ว่าทางด้านนี้เป็นพื้นที่ที่ไม่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนใหญ่ค่ะนั่นก็เป็นเพราะว่าชาวชุมชนช่วยกันป้องกันด้วยการวางแนวกระสอบทรายบนถนนที่ดิฉันยืนอยู่นี้ค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบลท่าฉนวนและชาวบ้านร่วมกันกรอกกระสอบทรายและนำมาวางเรียงตลอดแนวถนนซึ่งพื้นที่ต่ำวางสูงประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรและวางฐานเรียง สี่ถึงห้า แถวโดยไม่มัดปากถุงกระสอบทรายและไม่พับเพราะช่องว่างอากาศทำให้กระสอบทรายล้มได้และรดน้ำอุดช่องว่างระหว่างแถวให้แน่นซึ่งตลอด ยี่สิบเจ็ด วันของการวางกระสอบทรายได้เห็นถึงความร่วมมือของชาวบ้าน
อ๋ออันนี้ก็คือเราจะสื่อสารกันส่วนมากชุมชนบ้านเราบ้านนอกอ่ะจะเป็นแบบรู้สามัคคีกันอยู่แล้วพอเวลามีน้ำมาพวกเราก็จะติดต่อกันตลอดแล้วก็จะใช้แบบโทรศัพท์หรือว่าใช้หอกระจายข่าวแล้วเราก็จะพูดกันว่าวันวันนี้เราก็ทำยังไงก็ได้ให้น้ำมันไม่ท่วมบ้านเราให้บ้านเราคงอยู่ได้แล้วก็ ก่อนที่เราจะมาทำงานเนี่ยเราก็จะมีการตั้งโรงครัวอะไรเงี้ยไม่ต้อง ไม่ต้องรอผู้ใดไม่ต้องรอคนอื่นเราจะจัดการบริหารกันเอง
แม้ว่าบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำนอกแนวถนนถูกน้ำท่วมแต่ชาวบ้านเหล่านี้ก็ไม่แสดงการต่อต้านต่อวิธีการป้องกันน้ำท่วมนี้พวกเขาต่างบอกว่าเคยชินกับน้ำท่วมและไม่ต้องการให้คนส่วนใหญ่ได้รับความเดือดร้อนเพราะยังต้องพึ่งพาอาศัยกันเช่นการนำสิ่งของจำเป็นและมีค่าไปฝากไว้กับบ้านญาติและพักอาศัยอยู่กับบ้านญาติที่ไม่ถูกน้ำท่วมอีกทั้งยังมีส่วนร่วมในการสร้างแนวกระสอบทรายกั้นน้ำอีกด้วย
คือหนึ่ง ตัวเองนะ ออกเงินในการทำอาหารเลี้ยงพวกที่มาก่อกระสอบทรายและตัวเองก็แรงช่วยด้วยอะไรทุกอย่างนะ คือถึงเราจะเนี่ยเขาบอกฝั่งเนี้ยน้ำท่วมน่าจะปล่อยเป็นท่วมทางโน้นมันไม่ใช่อย่างนั้นมันคนละเรื่องก็ยังคุยกันไง คือแต่เราเนี่ยต้องช่วยกันเพื่อกันข้างในเราไม่ให้ท่วมเพราะข้างในเราเป็นอู่ข้าวอู่น้ำแล้วก็ท่วมไปเนี่ยเสียหายไม่รู้กี่ล้านนะ
ทุ่งนาและพื้นที่การเกษตรกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่และบ้านเรือนอีกกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย หลังคาเรือนรอดพ้นจากน้ำท่วมครั้งนี้เกิดจากความสามัคคีร่วมมือร่วมใจกันของชาวบ้านที่ยอมเสียสละพื้นที่ส่วนน้อยเพื่อป้องกันพื้นที่ส่วนใหญ่ให้รอดพ้นจากน้ำท่วม พิมนาราอรุณโนไทย พีบีเอส รายงาน
กรมธุรกิจพลังงานประเมินว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ประเทศไทยจะยังคงมีปริมาณการใช้น้ำมันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยในปีนี้ก็มีมูลค่าการนำเข้าน้ำมันประมาณ หนึ่งล้านสามหมื่นล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นมูลค่าที่สูงที่สุดในรอบ สาม ปีค่ะ กรมธุรกิจพลังงานระบุค่ะว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ประเทศไทยนำเข้าน้ำมันจำนวน แปดแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาร์เรล แม้ว่าปริมาณจะลดลงกว่าเมื่อปีที่แล้ว แต่เนื่องจากราคาน้ำมันดิบในตลาดที่ปรับสูงขึ้นทำให้มูลค่าการนำเข้าของไทยในปีนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่น ล้านบาท สูงที่สุดในรอบ สาม ปี พร้อมกันนี้ยังประเมินด้วยว่าปริมาณการใช้น้ำมันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จะเพิ่มสูงขึ้นตามภาวะเศรษฐกิจที่คาดว่าจะเติบโตขึ้นภายหลังผ่านพ้นสถานการณ์น้ำท่วม ทั้งนี้การปรับโครงสร้างราคาน้ำมันของรัฐบาลในปีหน้าทั้งการปรับราคาก๊าซ เอ็น จี วี และแก๊ส แอล พี จี ในภาคอุตสาหกรรมรวมถึงการประกาศบังคับใช้น้ำมันตามมาตรฐานยุโรปหรือยูโรโฟร์จะส่งผลต่อราคาต้นทุนภาคการผลิต ขณะที่ราคาน้ำมันในตลาดโลกจะปรับเพิ่มสูงขึ้นจากความต้องการน้ำมันที่เพิ่มขึ้นปัญหาเศรษฐกิจในยุโรปรวมถึงปัญหาความไม่สงบในประเทศผู้ผลิตน้ำมันโดยสถาบันโกลแมนแซคคาดว่าราคาน้ำมันดิบดูไบเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลค่ะ
กรมธนารักษ์ประกาศเลื่อนใช้ราคาประเมินที่ดินใหม่ในจังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมและพื้นที่ที่จะใช้ใช้ทำ Floodway ค่ะโดยจะใช้ราคาเดิมส่วนพื้นที่อื่นถ้าหากว่าคณะกรรมการกลางพิจารณาแล้วเสร็จก็จะประกาศใช้เป็นราคากลางในการประเมินที่ดินรอบบัญชีที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็คาดการณ์นะคะว่าราคาจะปรับเพิ่มขึ้นเฉลี่ยร้อยละยี่สิบค่ะกรมธนารักษ์เตรียมประกาศใช้ราคาประเมินที่ดินใหม่ทั่วประเทศวันที่หนึ่งมกราคมนี้ตามกำหนดที่ระบุว่ากรมธนารักษ์ต้องปรับปรุงราคาประเมินที่ดินใหม่ทุกๆสี่ปีโดยรอบนี้จะใช้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากการสำรวจพบว่าอุดรธานีเป็นจังหวัดที่มีราคาที่ดินปรับขึ้นมากที่สุดคือร้อยละห้าสิบเอ็ดรองลงมาเป็นจังหวัดภูเก็ตเพิ่มขึ้นร้อยละสี่สิบเก้าเพราะเป็นพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวขณะที่กรุงเทพมหานครเพิ่มขึ้นร้อยละสิบเจ็ดทั้งนี้ราคาภาพรวมที่ดินทั่วประเทศจะเพิ่มขึ้นเฉลี่ยร้อยละยี่สิบ นายนฤทธิ์ชัยสูตรอธิบดีกรมธนารักษ์ระบุว่าสำหรับพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมและพื้นที่ที่ต้องทำทางเดินน้ำหรือว่า Floodway จะยังคงใช้ราคาเดิมก่อนหนึ่งปีเนื่องจากราคาประเมินใหม่ยังไม่ได้รวมปัจจัยน้ำท่วมเข้าไปด้วยเพราะเป็นวิกฤตที่เพิ่งเกิด ทั้งนี้กรมธนารักษ์พร้อมปรับปรุงราคาประเมินใหม่ได้หากว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมหรือเอกชนมองว่าเป็นราคาที่สูงเกินจริง โดยราคาซื้อ